วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับ ผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นต้นเดือนพฤษภา
จ้ะ ถูกต้อง
นะครับ ก็เหตุการณ์โควิดก็
เริ่มที่ใคร
คลี่คลายลง แต่ว่าก็ยังน่า
คงอยู่
ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็ธุรกิจบางอย่างก็อาจเปิดขึ้นแล้วแต่ร้านมันตระสยามห้างพันทิพย์วงศ์วานชั้น3เนี่ยปิดต่อ
จ้ะ ค่ะ ยังปิดต่อค่ะ
อย่างน้อยอีก1เดือนนะครับ เรามาดูกันว่า1มิถุนาเราจะเปิดกันได้หรือเปล่าแต่ถ้าสมาชิกท่านใดนะครับ
ค่ะ ลุ้นกัน
ต้องการมาเจออาจารย์แขก หรือว่าถ้าอาจารย์แขกอยู่ร้านนะหรืออยากมาเช่าวัตถุมงคลเอง
จ้ะ
มาได้ที่สาขารังสิตครับ
ถูกต้อง
สาขารังสิตเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าก็มาได้เลยจนถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งมาได้ทุกวันนะครับ
ใช่แล้ว
เปิดทุกวันปาธิรัตน์จะอยู่ที่นี่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากสมาชิกไว้นะครับ ที่ตอนนั้นเราไลฟ์สดกัน2คน ก็คือเพจกอล์ฟ มันตระสยามเนี่ย ผมจะปิดตัวลง แต่เปิดเพจขึ้นมาใหม่นะครับ คือเพจกอล์ฟ มันตระสยาม FC นะครับ
FC ตัวใหญ่นะคะ
ใช่ก็ช่วยสมาชิกก็ช่วยไปกดไลค์ถูกใจให้หน่อยนะครับแล้วก็วันเนี้ยวัตถุมงคลต้องบอกว่าโคตรไฮไลท์
ถูกต้อง ถูก
ที่สำคัญมากกว่านั้นมีเกมให้เล่นนะครับ
จ้ะ
ต้องรอดูว่า ต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยว่า
มาดูมันของแรงแหละ
ของที่อาจารย์ให้เนี่ย
แรงจริง
แพงมากมากแพงมากๆแน่นอน
ถูกถูกใช่
ตอนนี้สมาชิกก็อยากรู้แล้วว่าเป็นอะไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ
จ้ะ
เราไปพบอาจารย์แขกหรือสอกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับการไลฟ์สด
ครับ
พร้อมกับอัดเทปของรายการมันตระสยามเพื่อลงใน YouTube Channel
ครับ
รายการมันตระสยามยังไงก็ฝากคนที่เข้าไปดูใน YouTube กด กระดิ่งกดติดตาม กดถูกใจกดให้หมดอ่ะ
คือ
ให้มันติดให้หมดอ่ะ
ไอ้จริงกดถูกติดตามเนี่ยถ้าเป็นไปได้ไม่อยากพลาดรายการของอาจารย์แขกจริงอ่ะ
ให้กดติดตามไว้
กดให้เห็นว่าเห็นโพสต์ครั้งเห็นโพสต์ก่อน
ค่ะ
มีแบบธรรมดากับเห็นโพสต์ก่อนเนี่ยถ้าเห็นโพสต์ก่อนมันจะให้ตั้งประมาณ20เพจ
20 20เพจแรก
ก็ไปเลือกของอาจารย์แขกทุกครั้งที่อาจารย์แขกไลฟ์เนี่ยมันจะเด้งตึ้งตึ้งตึ้งเตือนตลอดนะครับไม่งั้นมันจะไม่เด้ง
จ้ะ ค่ะ
ใช่เพราะว่าอย่างถ้าเรามีกิจกรรมพิเศษอ่ะอย่างยกตัวอย่างวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษ คนที่กดไลค์กดแชร์ ไลฟ์สดวันนี้นะ
ครับ
การไลฟ์วันนี้นี่ ในการไลฟ์ต่อไปครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา random จับรางวัล
อ๋อ
แต่ว่ามันต้องมีการ crop หน้ากดไลค์แล้วส่งมาเข้า inbox ให้อาจารย์ดูป่ะ
ไม่เดี๋ยวเราเอาทีมงานไปเช็คเลย
อ๋อเช็คยอดแชร์
เช็คยอดแชร์เอาเฉพาะคนที่แชร์แล้วเราก็จะคัดรายชื่อ
ยอดเช็คยอดแชร์ได้ อ่าอ่า อ่าได้ได้
คนที่แชร์กับคนที่กดไลค์กดแชร์ออกมา
ได้ได้
แล้วเราจะรายชื่อทั้งหมดมา random ผ่านคอมพิวเตอร์
ครับ
สุ่มทั้งหมด5รางวัล
อืม
เราจะแจกวัตถุมงคลทุกไลฟ์เนี่ย5รางวัล
ค่ะ
นับตั้งแต่ครั้งหน้าแต่คนที่จะได้จับรางวัลก็คือคนที่กดไลค์กดแชร์
อืม
ก็จะมีรายชื่อก่อนที่จะมีการไลฟ์สด1วัน
อืม
เราก็จะบอกรายชื่อไว้ทั้งหมดเลยเป็นการไลฟ์สด1วัน
ต้องบอกก่อนว่าไอ้รางวัลเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับวันเนี้ย
ถูก
ไม่ม
เรามาอัดราย
ต้อง
ี
การเนี่ยอาจารย์เพิ่งจะพูดก่อนที่อัดรายการนี้
ใช่
ค่ะ
มีอาจารย์รู้อยู่คนเดียวอาจารย์คิดอยู่คนเดียวนะครับ
เท่านั้น เราพูดเราคือเอาง่ายๆรายการที่เป็นของอาจารย์แขกทำอยู่คนเดียว
อ่าใช่ใช่
ทีแรกก็ทำอย่างเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ให้สมาชิกได้ประโยชน์กับมันมากที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเอามาเรื่อง วัตถุมงคลวันนี้ที่เราไลฟ์ที่เราไม่ได้ไลฟ์เราโพสต์เฟซบอกไป
อืม
ใช่ใช่
ก็คือภูตพิทักษ์ของเหมาซาน
ครับ
ความเป็นมาของภูตพิทักษ์ก่อนภูตพิทักษ์ของเหมาซานเนี่ย เป็นกึ่งอมนุษย์ กึ่งอสูร
เกี่ยวกับมนุษย์หนึ่งอสูร
ถ้าตามความเชื่อไทยนะ
อืม
คือกึ่งอมนุษย์กึ่งอสูร
อืม
กึ่งอมนุษย์ก็คือมันจะผีก็ไม่ผีจะคนก็ไม่คนจะเทพก็ไม่เทพ
อืม
ไอ้พวกนี้ถูกเรียกว่าอมนุษย์
เอามนุษย์
ส่วนอสูรก็คือมันหนักไปทางเรื่องผีมากกว่าคน
อืม
มืดมืด
มันหนักไม่มืดมันหนักไปทางเรื่อง ร้ายมากกว่าดี
อืม
ค่ะ
มันก็เลยถูกจัดเป็นอมนุษย์ที่เป็นอสูร
อืม
ก็คือภูตพิทักษ์ของเหมาซานภูตพิทักษ์ของเหมาซานเนี่ยจะถูกอัญเชิญมาในแต่ละครั้งในการทำพิธีของเหมาซานเนี่ย ในกรณีที่ถูกรบกวนโดยวิญญาณแรงๆเช่นถ้าเกิดว่ามีวิญญาณมารบกวนแบบแรงๆเนี่ยเขาก็จะเชิญภูตพิทักษ์ขึ้นมา
อืม
เพื่อกินวิญญาณ ภูตพิทักษ์เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนกับ พลังงานเทพไทยๆก็จะคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส
ครับ
คล้ายๆท้าวเวสสุวรรณผสมท้าวกูเวนที่เจียงเรื่องโชคลาภด้วย
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่าภูตพิทักษ์เนี่ยดีทางเรื่องโชคลาภมากที่สุด เพราะว่าการที่เราจะเกิดโชคลาภได้เนี่ยมันจะต้องอยู่กับภูตประเภทนี้ เราจะสังเกตว่ากุมารทองให้หวยแม่นมาก
อืม
เราจะสังเกตว่านางพายเพยผีเผลอนู่นนั่นจะให้หวยแม่นมาก
อืม
อืม
จะให้เกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภดีมาก
อืม
เพราะว่าไอ้พวกวิชาโชคลาภทั้งหลายจะต้องแนวประมาณนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นผีเป็นผู้เป็นพายเนี่ยมันจะชั้นต่ำบางทียังให้โทษ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกอมนุษย์ชั้นสูงอย่างพวกท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่มีโทษใช่ไหม
ค่ะ
อืมอืม
ใช่ใช่
แต่การที่จะได้โชคจากเขามาก็ยากมาก เขาต้องแบบให้แบบ ตรงจริตเขาจริงๆเขาถึงจะให้มาเหมาซานเนี่ยก็มีภูตประเภทนี้เหมือนกันเรียกว่าภูตพิทักษ์ ภูตพิทักษ์เนี่ยคือเขาก็จะมีคุณวิเศษต่างๆมากมายถ้าอย่างในฮูเนี่ยอย่างในฮูเนี่ยโชว์เลยโชว์แจ็คเนี่ยอย่างในฮูเนี่ย ที่เขาถือสองข้างเนี่ยเป็นห่อยา อันนี้เป็นห่อยา
สีแดงสองข้างซ้ายขวา
ค่ะ
เป็นห่อยาที่เขาถือเนี่ยเขาถือห่อยาสองข้าง
ครับ
เจตนาแห่งการทำฮูผู้พิทักษ์เนี่ย คือเอายามาแก้ยา
เอายามาแก้ยา
ก็คือเขาเชื่อว่าการเกิดโรคระบาดเนี่ยเกิดจากการวางยาของพวกอสูร
อืม
หรือภูตผี
อืม
ที่มาวางยาให้คนตายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ความเชื่อนี้ก็จะคล้ายๆคนไทยของจีนก็คล้ายๆคนไทย ผู้พิทักษ์เนี่ยก็เลยเขาก็จะมียารักษา ของเขาเนี่ยเขาจะมีทั้งอาวุธมีทั้งยามีทั้งของวิเศษแล้วแต่จะอัญเชิญมาเป็นอะไร
แบบไหน
แต่ผู้เนี่ยหนักไปทางเรื่อง ยาวิเศษ
การรักษา
ยาหนึ่งคือยาคืนชีพ ในหอเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งเนี่ยฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นจะเป็นยาคืนชีพ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นยาคืนวิญญาณ
อื
ถาม
ม
อืม
ว่าทำไมชีพกับวิญญาณมันไม่เหมือนกันเหรอถ้าเป็นวิชาจีนเนี่ยเขาเชื่อว่า สรรพสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเกิดจากสามวิญญาณจิตและเจ็ดวิญญาณกายที่เราพูดเสมอ
ค่ะ
ในนั้นชีพก็คือร่างกายวิญญาณก็คือวิญญาณ
อืม
ถ้าคืนชีพก็คือคืนร่างกายให้มีลมหายใจแต่บางทีอาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นให้คืนวิญญาณไปด้วย
อ๋อ
ก็คือจะมีความสมบูรณ์มากการที่มีฮูผู้พิทักษ์เนี่ย
ค่ะ
ที่เขียนขึ้นมาเนี่ยก็คือเกิดจาก สถานการณ์ที่เราเจอกันปัจจุบันนี่แหละเป็นหลักและที่สำคัญคือตัวผู้พิทักษ์เนี่ย
อืม
ยังดีทั้งเรื่องเงิน เพราะว่าเป็นตัวที่ให้กำเนิดพลังงานธาตุทองไง
อืม
ใช่
คือพลังงานโชคลาภดินทำไมดินถึงให้กำเนิดทองและทำไมทองถึงเป็นโชคลาภ
อืม
อืม
ทองจะไม่มีโชคลาภเลยถ้ามันไม่มีพลังและถ้ามันไม่ได้พลังงานจากดินที่เป็นวิญญาณมันก็ไม่มีพลังเหมือนกัน
ดิน
โอ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือมูลเหตุของทำไมหูผู้พิทักษ์เนี่ยถึงดีทางเรื่องโชคลาภมาก
้
อืม
เพราะว่ามันเป็นหูที่ส่งผลพลังงานธาตุทองให้มีพลังโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหูเขียนมือ
ครับ
อืม
ที่เราทำขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ด้วยการที่เป็นหูเขียนมือเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการทำนานแล้วก็
ใช่
มันจะให้ทุกคนก็เป็นไปไม่ได้
โชว์
อืม
มันจะให้ทุกคนก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็ผนวกกับว่า เราก็คิดอยู่หลายตลบอ่ะเฮ้ยเราจะทำหูผืนเล็กดีไหมหูผู้พิทักษ์ผืนเล็กดีไหมแล้วมันก็เหมือนกับเป็นข่าวเคราะห์ของสมาชิกรายการประดับสยาม
เท้าเคาะ
เพราะว่าผ้าไม่มี
ใช่
อ๋อผ้าไม่มีอีก
ถ้าไม่มีค่ะ
ผ้ามันไม่มีเพราะเราผ้าของเราที่ทำหูเนี่ยเป็นผ้าเฉพาะเลย
อ๋อ
ซึ่งเราสั่งร้านนี้ร้านเดียวแล้วเขาก็จะสั่งมาให้เฉพาะเราด้วย
หมายความว่าผ้าที่จะทำพูเนี่ยไม่ได้ผ้าทั่วไป
ไม่ใช่มีทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้ร้านเนี่ยทั้งกรุงเทพมันมีร้านเนี่ยนำเข้ามาร้านเดียว
อืม
แล้วเราก็ไปสั่งมันแล้วมันก็ไม่มีมันบอกอาจารย์ไม่มีเลยแล้วก็เอาเข้าไม่ได้ด้วย
อืม
เพราะว่ามันโควิดเข้าไปเย็บ
โควิด
ใช่
ผ้า
อืม
เขาไปเย็บ
ทำ
หน้ากาก
แมส
แมสทำ
กันหมด
หมด
แมส
เขาก็เลยไม่สามารถเอาผ้าส่งมาให้เราได้เราก็เลยทำหูผู้พิทักษ์อะไรให้สมาชิกไม่ได้
ไม่ได้
ทำหูผู้พิทักษ์ให้สมาชิกไม่ได้คราวนี้ปัญหามันก็ ถ้ามันทำหูผู้พิทักษ์ไม่ได้เราจะช่วยทุกคนยังไง
อืม
เพราะอย่างทุกวันเนี่ยเราที่เห็นเนี่ยนอกจากโรคระบาดแล้วนอกจากเรื่องปัญหาต่างๆแล้วเนี่ย
เศรษฐกิจ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเงินในกระเป๋าของทุกคน
เงิน
ก็คือทุกคนอยากได้เงินอ่ะพูดง่ายๆทุกคนต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
มีเงินในการหล่อเลี้ยงชีวิต
ใช่ครับ
เราก็เลยไอ้หาทำยังไงดี ก็เลยไปคุยกับช่างที่ทำพระให้เราคือเป็นคนปั้นพิมพ์ปั้นอะไรให้เราเนี่ยเราก็เอาหูผู้พิทักษ์ให้มันไปบอกเฮ้ย เอาเนี่ยทำเป็นวัตถุมงคลได้ไหมแต่มึงต้องทำเป็นเนื้อว่านเนื้อผงอย่างเดียวนะเพราะว่ามันถึงจะมีชนวนมวลสารตามตำราเราได้
ครับ
แล้วเราก็คุยกับมันเฮ้ยถ้าเกิดกูทำเป็นเนื้อผงเนี่ยกูจะใส่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้ไหม
อืม
มันบอกคำเดียวมันบอกมาเลยยากมากนะอาจารย์ถ้ามันจะทำอ่ะ ยากมากแล้วก็บอกยากมากนี่คือยังทำได้ใช่ไหม มันก็ยากแหละแต่น่าจะทำได้ก็เลยใช้ระยะเวลาค่อนข้างทำมานานพอสมควร
ค่ะ อืม
จนกลายมาเป็นอันนี้ให้ถือเลย ให้ถือ นี่จะกลายเป็นอันนี้ อันนี้คือกลายมาเป็นหูผู้พิทักษ์
ภูพิทักษ์
ใช่อันนี้เป็นหูผู้พิทักษ์ก็คือถอดจากตัวกลางอันนี้แต่ไม่ถือถุงยา
อืม อ๋อ
ไม่ถือถุงยาเป็นปางที่แบบมันชี้ฟ้าก็คือให้ฟ้าประทานลงมา
อืม
ก็คือชี้ขึ้นไปบนฟ้าให้ฟ้าประทานลงมาเป็นหูผู้พิทักษ์
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยก็เป็นตาประจำสำนักเหมาซานกับชื่อเราข้างล่าง
อืม
ที่สำคัญคือชนวนมวลสารที่เอามาสร้างเนี่ย เป็นชนวนมวลสารเป็นไปตามตำราแต่บอกผ่านรายการไม่ได้นะ เพราะว่ามันอันตรายเพราะเจอจากหลายคนพูดแล้วว่า มันเอาไปอ้างกันเยอะมากบางคนก็เสือกพิเรนไปทำจริงด้วยแล้วมันรู้ไม่จริงไง
ถูก ใช่
มันก็เลยทำให้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในวันหน้ากันหลายอย่าง
อืม
แต่เราจะบอกมวลสารที่เราพอบอกได้เพราะถ้าเกิดคนทะลึ่งเอาไปใส่ก็ยังไม่มีผลร้าย
อาจารย์นิดหนึ่งผมขอคั่นเวลาอาจารย์นิดหนึ่งนะครับมวลสารที่ของเนี่ยสมมติสมาชิกก็ชอบคิดว่ามวลสารอย่าง หนุมานอาสาหรือ
ไม่เหมือนกันสักอย่าง
ไม่เหมือนกันสักอย่างใช่ไหมอาจารย์เขาสมาชิกบางคนอาจ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เพราะเห็นสีดำๆเหมือนกันไง
จะเห็นสีดำๆเหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โอเค
เหตุผลที่มันดำเนี่ยเพราะว่ามันมาจากมวลสารทั้งล้วนๆเลย
อืม
อืม
คือพอมันเป็นมวลสารล้วนๆมาผสมกันเนี่ย มันเลยไม่สามารถบังคับให้เป็นสีใดสีหนึ่งไปได้
อืม
เพราะมวลสารหลักที่มันนำมาผสมคือว่าน
เพราะอาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่สีอะไรนะทา
ค่ะ สียาแนว
ไม่ใช่แอร์สียาแนวมาทำไม่ใช่ว่าเอาสีสันสวยงามโดยใช้สียาแนวหรือสีผสมอาหาร
สียาแนว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันไม่มีคุณวิเศษอะไรเลยนี่ไม่เอาเลย
อืม
อืม
เราเป็นคนไม่เอาแบบนั้น
อืม
และที่สำคัญคือถ้าเราเล่นพระเครื่องเนี่ย วัตถุมงคลที่แพงที่สุดคือเนื้อสีดำ
ใช่
ที่ทำไมเนื้อสีดำถึงแพงเพราะมันเป็นมวลสารล้วนๆ
อื
คนเล่นพระจะ
อืม
ม
รู้กันเลยมันเป็นมวลสารล้วนๆ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าชนวนมวลสารไปตามตำราการทำฮูผู้พิทักษ์
ค่ะ
คือพวกผงขี้เถ้าฮู พวก ผงขี้เถ้าฮูนี่คือต้องของเขาหมดเลยนะไม่ใช่ว่ามึงไปเอาฮูนู่นฮูนี่มาเผาแล้วเป็นขี้เถ้ามาใช้ได้ไม่ใช่นะ มันจะเป็นผงขี้เถ้าที่มาจากฮูที่ทำเพศเทพพิทักษ์โดยตรง
อืม
เทพพิทักษ์เกิดจากอะไรก็คือต้องเอาฮูได้ทั้งหมดมาเขียนแล้วก็เผา
มาทำ
และกระดาษแต่ละประเภทหมึกแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันด้วย
อืม
ก็คือจนได้ฮูผงฮูมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาพวกว่านที่ดีทางเรื่อง รักษา เทพรักษาว่านคุ้มภัยว่านอะไรพวกเนี้ยที่มีชื่อเป็นมงคลแล้วก็สรรพคุณเป็นมงคลในเรื่องการคุ้มครองกับโชคลาภ
ค่ะ
เอามาสร้างแล้วก็ด้วยการที่มันเป็น ผู้พิทักษ์มันก็เลยเหมาะมากที่เราบอกว่ามันมีคุณวิเศษเหมือนยักษ์
อืม
อืม
เราก็เลยใช้ดินกากยายักษ์เป็นส่วนผสมเลย
อ๋อ
อืม
เพราะดินกากยายักษ์มันรักษาโรคด้วย
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นอสูรโดยตรงด้วย
มียา อสูรเฝ้าอยู่ด้วย
ก็ตรงไปเลย
แล้วก็ดินกากยายักษ์มันเกิดจากการกวนยาด้วย
อ่าใช่ใช่
ใช่
เราก็เลยอันนี้มันก็เลยข้างๆออกไปทางดินกากยายักษ์เยอะมาก
ใช่ อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีชนวนมวลสารอื่นถ้าส่องนี่จะเห็นเยอะแยะเลย
แต่ต้องบอกก่อนว่างานที่อาจารย์ให้ช่างเขาแกะให้อ่ะ
ละเอียดมากละเอียดมากค่าแกะพิมพ์หลาย
ละเอียดมาก ต้อง
ใช่
ตังค์ละเอียดมาก
เอาดูละเอียดมากคือ
แล้วก็
รูป
ที่สำคัญก็คือชนวนมวลสารเนี่ย
เส้น
ยังใส่แร่ที่เป็นต้นกำเนิดของธาตุทอง
ค่ะ
ที่ทำให้เกิดเรื่องโชคลาภเนี่ยลงไปอีกหลายชนิดมาก แร่ตัวเนี้ยมันเป็นทั้งตำราไทยกับตำราจีนคือพูดง่ายกูย้ำหมดอ่ะ คือไหนๆจะทำมาแล้วมันต้องเอาให้ดีที่สุด มันก็เลยกลายเป็นแร่ที่ดีทางเรื่องเกี่ยวกับการหนุนดวงเสริมดวงก็ตรงประเด็น
คือทุกองค์อาจารย์ใส่แร่ด้วย
มีทุกองค์เลยก็คือในเป็นเม็ดส่องเลย
อืม อืม
ส่องเลยมันจะเห็นชัด ส่องเลย มันจะเห็นชัดส่องเลย นั่นแหละเราจะใส่แร่ลงไปเห็นชัดเจนในทุกองค์เลยและที่สำคัญก็คือ ในพระชุดเนี้ย เราได้ใส่แร่หลวงพ่อทวดปี2497ลงไป
ได้ใส่ลงไปด้วย
อืม
ก็คือฝังเป็นเม็ดเลยเห็นชัด
ค่ะ
ฝังเป็นเม็ดอยู่ด้านหลังเลย
แร่เห็นจริงจังเต็มเลย
เห็นชัดเจน แล้วแร่ชนิดนี้นี่เป็นหัวแร่เลยนะไม่ใช่ว่าเศษแร่ด้วยนะ
เม็ดเบลเลอร์
ค่ะ
เป็นหัวแร่ที่เราเก็บขึ้นมาก่อนที่เราจะทำหลวงพ่อทวดอีก
เลยจ้ะ เม็ดยังใหญ่อ่ะ
อืม
แล้วเราก็ตั้งใจที่จะเอาไปใส่ในวัตถุมงคลสำคัญสำคัญเท่านั้น
ค่ะ
อืม
คือเราก็ดูแล้วว่าผู้ไอ พระชุดนี้ที่เราทำมาเนี่ย
ผู้พิทักษ์
ผู้พิทักษ์เนี่ยสำคัญแล้วมันต้องสูงมากเราก็เลยฝังลงไป
ครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมันเป็นทางเรื่องเงินใช่ไหม
ใช่แล้ว
นอกจากฝังแร่แล้วเนี่ยเราก็ยังใส่พลอย กิมบ่อเสี่ยงลงไป
พลอย โอ้โห
อยู่ด้านหลังก็คือกินไม่หมด เป็นพลอยแดงคือทับทิมสยามที่
ใสๆนั่นไง
อืม
กินไม่หมดลงไป
ค่ะ
ส่วนทับทิมอันนี้ก็คือเป็นพลอยของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
โอ้โ
อื
ดั้งเดิมเลย
ห
ม
เป็นนี่เป็นพลอยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ดั้งเดิมเลยที่เก็บกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม แล้วเราก็ถือว่าเสกมาโดยคนที่เก่งทางเรื่องพูด ก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่ทำผงพายกุมารโคตรเก่ง
พระพายกุมาร
ถูก
แพงมากแล้วก็เราก็เลยเอาเนี่ยมาเลยมาใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นเพียงแค่แลกกับ
แพงมาก
เม็ดพลอยเนี่ยกิมบ่อเสี้ยนี่ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ
ก็สุดยอดแล้ว ใช่
ถูกต้อง
แต่ความสุดมันไม่จบเท่านั้น
มีอีก
ในพระชุดเนี่ย ใครได้ไปเนี่ยเขย่าดูได้เลย
นะ
ข้างในฝังกิ่งทุกองค์
อาจารย์ฝังกิ่งแต่ต้องบอกก่อนนะบางอันมันอาจจะติดนะ
ไม่เนี่ยเนี่ยดีแล้วที่พูด ข้างในเนี่ยฝังกิ่งทุกองค์ใครที
แต่อันเนี้ยได้ยิน่
เขย่าไม่ดังนะ
อืม
พระองค์ไหนที่เขย่าไม่ดังให้เองนั่งอธิษฐานจิตดีๆแล้วเองเขย่าใหม่
ดังแน่นอน
ดังแล้วก็ยิ่งเองพกยิ่งนานเท่าไหร่มันจะดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
จริง คือจริงๆแล้วอาจารย์ให้ไปเอ็กซเรย์แต่ร้านแถวเนี้ย
ใช่แต่ว่าร้านเอ็กซเรย์มันไม่มีใครเอ็กซเรย์เลย
ไม่ ไม่ยอมเอ็กซเรย์ให้คืออาจารย์ให้ดูว่า
ไม่งั้นทุกคนจะเห็นเลยว่าข้างในมีเม็ดกิ่ง
ทุกองค์อาจารย์ฝังของไว้
ฝังของไว้ทุกองค์เลย
อ่าอันเนี้ย
กำลัง
โคตรไฮไลท์ไม่มีใครทำ
ใช่ไม่ อันนี้เป็นพระเนื้อผง
โคตรไฮ
อ่า
กดมือ
ไลท์จริง อืม
ประทับหลัง
ใช่
ฝังของ
อ่า
มีกิ่งด้วย
อุดอีกตอนนี้ยัดเข้าไปข้างในอีก
แต่แต่งงตรงมีกิ่งแต่ไม่มีรอยยัดเลยนะ
มีกิ่งด้วย
อาจารย์ต้องม้วนแล้วกดไงอมอมบันกลมแล้วฝังแล้ว
ก็คือ ตอนปั้นเป็นกลมๆก็ฝังลงไปแล้วก็
อ๋
ก็ปั๊บเลย
ค่อยๆกดกดกดลงไป
อ
ค่อยๆกดลงไป
อันนี้สุดยอดจริง
ใช่อันนี้คือมีกิ่งด้วยนี่ก็คือโคตรเทพ
อืม อันนี้รวมทุกอย่างเลยเนี่ย
คือตำราเขาบอกว่าผู้พิทักษ์หัวใจมันเป็นทองแดง
อืม
อืมค่ะ
คราวนี้หัวใจมันเป็นทองแดงคำว่าหัวใจเนี่ยมันต้องยังไงมันต้องเต้นได้
มันเป็นอ่า
อ่าอ่าอ่าเขย่าเนี่ยคือมีเสียงมันเต้นอยู่อ่า
มันเต้นอยู่มันต้องเต้นได้
อ่า
นี่คือความคิดกูไงมันต้องเต้นได้ไม่งั้นมันเต้นไม่ได้จะเรียกมันเป็นหัวใจได้ไง
เออเออ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ก็เลยฝังกิ่งลงไปเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแม่งโคตรของความทำยากเลย
และที่สำคัญคืออาจารย์ต้องเติมอย่างให้ด้วยใช่ไหมอืม
เจิมทุกองค์เจิมทุกอันไอ้ที่เจิมชุดนี้ที่เจิมเนี่ยคือนำฤกษ์หมดเลย
เป็นน้ำเรื่องหมดเลย
เป็นนำฤกษ์หมดเลยก็คือสร้าง500องค์เป็นนำฤกษ์หมดเลย
แล้วอาจารย์ผมถามนิดนึงที่ข้างหลังครับที่อาจารย์แขกเขียนข้างล่างข้างบนคือยันจีนอาจารย์
อืม
เป็นตาประทับของเหมาซาน
อ๋อตาประทับเหมาซาน
เป็นตาสำนักรุ่นกูเนี่ย
โอ
แล้วข้าง้ล่างก็เขียนอาจารย์แขกใช่ไหมอ๋อ
อาจารย์แขก เป็นตาสำนัก
คือวันนี้รุ่นเนี้ยก็ต่อไปก็เป็น
เนี่ย
ผมว่ารุ่นเนี้ยต่อไปจะเป็นตำนานของอาจารย์
ถ้า
เพิ่งรู้เปล่ามันเป็นคนจัดยังไม่ได้สังเกตเลยว่าใส่กิ่ง
เกิดว่าเราพกไปเนี่ย เราลองเขย่าดูเราได้ไปเราลองเขย่าดูถ้าไม่ได้ยินนะไม่เป็นไรพกไว้พก2-3 วัน
เดี๋ยวมันเขย่า
แล้วมึง
เดี๋ยวจะ
ได้
ก็เขย่าเลย
เขย่า
เดี๋ยวจะได้ยิน
มึงยิ่งพกนานเท่าไหร่มึงยิ่งเขย่าดัง
ยิ่งดัง
อ๋อเหรอ
ของกูบอกแล้วของกูของจริงมึงลองได้
อืมของจริงพิสูจน์ได้นะ
ลองได้ยิ่งมึงพกแต่ถ้ามึงตั้งไว้
อ่าค่ะ
มึงตั้งไว้แล้วมึงไม่พกสัก 3-4 วันมึงเอาขึ้นมาเขย่าก็ไม่ค่อยดัง
อ๋
แต่ถ้ามึงพกมา
อ๋อ
อ
ทุกวันนะมึงยิ่งพกทุกวันยิ่งเขย่าดัง
เหมือนเราโพกเหมือนหัวใจเขาเต้นช่วงเขาเชื่อ
เหมือนเชื่อมเหมือนเชื่อมกับเรา
ถูก
เราอ๋
เลย
นี่แหละของกูเทพไหมสุดยอดนะ
อ เทพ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 
กูบอกแล้วเนี่ยวัตถุมงคลชิ้นนี้แม่งโคตรไฮไลท์กูถึงโพสต์ไปก่อน
อืม
น่ะ
และที่สำคัญคือกูมีนำฤกษ์แค่500องค์เอง500องค์จริงๆ500องค์จริงๆเทกันดูได้เลย
ใช่
และที่สำคัญก็คือ
ใช่เพราะมีก็ห้ากล่อง
มันเป็นวัตถุมงคลจีนแนวใหม่ซึ่งไม่เคยมีใครทำ
ถูก
ชนวนมวลสารนี่คือกูเทพอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ของนี่มาฝังนี่ถ้าไม่เจ๋งกูไม่ทำเพราะมันใส่ชื่อกูอยู่ข้างหลังไง
ใช่ใช่ใช่มีชื่ออาจารย์อยู่
แล้วก็อันนี้มึงไม่ต้องไปถามหาคนเสกกูแต่เพียงผู้เดียวเลย
โอเคเลย
อันนี้คือสมาชิกรายการมาตัดสยามถึงจะใครเสกแล้วก็ถามกลับมาอาจารย์เสกไหม
อาจารย์เสกไหม
เพราะมันเชื่อกูมากที่สุดอยู่แล้วเหมือนกันกูก็เชื่อตัวกูเองที่สุดอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ <laughs>
กูให้กูเอาภาพไปให้คนนู้นคนนี้เสกกูบอกเลย กูไปอีเวนต์กับพวกมึงให้พวกมึงสบายใจก็ได้แหละแต่ถ้าถามกูจริงกูไม่เชื่อกูเชื่อตัวกูที่สุด
อืม
ก็เมื่อวานพี่ผมดูที่เฮียดูคลิปอ่ะเขาพูดถึงอาจารย์แขกอ่ะเขาถามอ้าวพระอาจารย์แขกอาจารย์แขกห้อยขุนช้างเหรอก็ไอ้เนี่ยพี่ต๋องบอกพี่ตุ๊กบอกเลยว่าอาจารย์แขกเขาห้อยพระของเขาเองอ่ะเขาไม่ห้อยคนอื่นเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อคนอื่น
ถูกต้อง เขาไม่เชื่อคนอื่น
กูเชื่อ
เขาเชื่อของเขาเองเขาจะห้อยขุนช้างเขาเอง
กูใส่พระกูช้ากูเชื่อตัวกูเอง
เออ
ถูกต้อง
กูบอกแล้วของกูที่ชัวร์ที่สุดเพราะกูทำยังไงกูรู้ไง
พี่ตุ๊กเขาบอกว่าอาจารย์แขกไม่ห้อยคนอื่นหรอกเขามีพระหลักล้านเขาก็ไม่ห้อยเขาห้อยของเขาเองเขาเชื่อเขา
ใช่ ใช่เหรอ ใช่
ใช่กูเชื่อของกูอ่ะกูให้กูเอง
เขาทำอะไรเขาห้อยเขาเอง อืม
เชื่อไม่เชื่อไม่รู้ขนาดพี่ตุ๊กยังห้อยเลย
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ใช่
ใช่
โดนจนเชื่อพี่ตุ๊กจะโดนจน
ใช่
ใช่ค่ะ
เชื่อขุนช้างอ่ะ
ใช่ใช่จริง
ใช่ค่ะ
อันนี้ภูติพิทักษ์เนี่ย อันนี้มี500องค์
มีข้อห้ามไหมคะอาจารย์
อืม
ไม่มีห้ามหายอย่างเดียว
คือตอนเนี้ยทุกคนลุ้นและราคาอาจารย์สูงต่ำพก
โอเค
ได้หมด
ห้อยคอไหมอืม
ได้หมด
อันนี้ที่ตั้งใจทำมันเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าหลายๆคนแฝงบนคอไม่ได้
ทำเป็นพวงกุญแจได้อื
ทำเป็นพวงกุญแจได้เหน็บ
ไว้ใต้หมอน
ม
ได้
สำหรับเด็กได้ไหมคะอาจารย์
ไม่จำเป็นไม่ต้องไปไว้ใต้หมอนไว้ตรงหัวเตียงเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
เขาก็พิทักษ์ทั้งเตียงเลย
อืมอืมอืม
โอเคค่ะ
พิทักษ์ทั้งห้องนอนแต่ว่าถ้ามึงจะเอานี้ไปติดกลางบ้านไม่ได้นะ
ติดกลางบ้านไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
เพราะมันไม่มีหัวใจมันเต้นไม่ได้มันต้อง
อ๋
อ๋
อยู่กับคนที่มี
อ
อ
ชีวิต
ไอ้จริงมัน
เล่นการพนันได้ไหมคะอาจารย์
ควรจะพกติดตัวให้มันเต้น
อันเนี้ยเราไม่ใช่คนกดเอง
อืม
อ่าอ๋อโอเค
อันเนี้ยเราไม่ใช่คนกดเองนะ
อืม
อาจารย์แขกไม่ได้กดนะเนี่ย
ใช่
อืม
แต่เรามีคนกดของเราพิเศษโดยเฉพาะเอ่ยชื่อไม่ได้
ที่ต้องนั่งสมาธิ ที่เขาไปนั่งสมาธิเดิมมา
ต้องให้คนนี้กด ต้องคนนี้กดคนเดียวเท่านั้น
หมายความว่าอาจารย์ไม่ได้กดเองแต่อาจารย์มีคนคนนี้คนเดียวที่
ใช่
มีทีมงาน
กดให้อาจารย์
กดได้คนเดียวเท่านั้น
ใช่แล้ว
คนเดียวเลยอาจารย์
คือคนที่กดเนี่ยเป็นคนที่
ธรรมะธรรมโมมาก
ธรรมะธรรมโมมากพูดดีคิดดีทำดีมาก
ก่อนกดจะต้องไปนั่งสมาธิ
อืม อ
ที่วัดหลวงพ่อ
ืม
แล้วก็วันๆนึงเนี่ยกดไม่ได้เยอะนะ
จรัญ ใช่
อืม
เพราะว่ามันกดได้น้อยมากกดได้น้อยมากอ่ะกดได้น้อยมากๆ
ใช่ค่ะ งานถึงเนียนมาก
เพราะว่าทุกองค์ดูอาจารย์เนี่ยมันสวยทุกองค์ไง
ใช่คือเขาต้องใจเย็นที่สุดอ่ะ
ๆถูกต้อง ถูก
อืม
อาจารย์แขกกดก็ไม่ใจเย็นขนาดนี้นะ
ต้องค่ะ อืม
อืม
ไม่สวยแน่นอน
ครับ
ไม่สวยแน่นอนอันนี้คือเราไม่ได้กดมูลเหตุที่เราบอก ไอ้คนที่กดเนี่ยถูกหวยทุกวันเลย
อืมได้อานิสงส์
มัน
อาจจะได้พุทธคุณนะ
เอาง่ายๆนะไอ้คนที่กดพระเราเนี่ยมันก็กดให้เรามาหลายรุ่นนะ
ค่ะ
มันไม่เคยขอพระอะไรกูเลย
ขอรุ่นนี้แน่นอน
มันบอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ก็กลับให้หนู2 องค์นะ
ขอเลย
ขอเลย แล้วก็ก่อนล่าสุดกลับมาเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงแต่กูมันไม่ได้มีชื่อมัน
อ่าอ่าอ่า
เมื่อวานมันก็ถูก
ฮานอย
ถูกเหมือนกันอืม
ฮานอย มาบอกเนี่ยตั้งแต่มันกดผ้ามานะถูกทุกวันอ่ะมีไม่ถูกที่
ฮานอยเกาหุ้นใช่ไหมอาจารย์
มีอยู่2 วันที่มันไม่เล่น
อืม
คือมันดูคือมันไม่เล่นมันก็ไปกดนะคือมันบอกเลยว่าวันนี้อารมณ์มันไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรเลย
อืม
อืม
ก็เริ่มไม่เล่นหวยด้วย
แต่พอมันกดผู้พิทักษ์ปุ๊บมันเล่นเลย
อืมก็ถูก
ก็ถูกทุกงวดนะที่ถูกทุกวันนะที่ผ่านมาที่เราบอกว่าเนี่ยคือทีเด็ดเพราะภูติพิทักษ์อ่ะมันดีทางเรื่องโชคลาภโดยตรง
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้บอกให้งมงายนะแต่ว่าเล่าให้ฟัง
อืม
ครับ
และทุกคนที่เราพูดเนี่ยมีตัวตนจริงด้วยนะมีตัวตนจริงด้วย อันนี้ก็ ให้เช่าเนี่ยในราคาที่ 1,000 บาท
หนึ่งโอ้โหถูกมาก
โอเค
1,000 บาท
ถ้าไม่โควิดเนี่ยผมว่าองค์นี้หลายพัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่โควิดก็ 5,000
เออเพราะว่า
เพราะว่าโอ้โหมึงทำทุกอย่าง
ใช่สิ
เออมันมีทุกอย่าง
ขนาดนี้
แล้ว
และที่สำคัญนะของวันเนี้ยก็คือพระผู้พิทักษ์วันเนี้ย
เลย มีไฮไลท์ต่อ
คือตั้งแต่วันนี้ ไปเลย
ตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยวันจันทร์เนี่ย
ตั้งแต่วันนี้ไปเลย จนไปถึงวันจันทร์หน้าที่เราอ่านรายการ
อืม ค่ะ
ปิดวันอาทิตย์ก็ได้เพราะวัน
ถึงวันอาทิตย์
งานวันจันทร์หน้าทำไม่ทัน
ถึงวันอาทิตย์ที่เราอัดรายการ
ครับ
วันเสาร์ดีกว่าเพราะว่าวันอาทิตย์ไม่ว่าง
อ่าได้
ถึงวันเสาร์
แต่เราออกรายการ YouTube เมื่อไหร่
วันเสาร์
เราออกรายการ YouTube ไหมอาจารย์ไม่ให้โอกาสสมาชิก YouTube เลยเหรอ พอนี่เราไลฟ์สดใช่วันอาทิตย์แหละ
วันอาทิตย์อาจารย์ ทุกคนก็ทำ
วันอาทิตย์ก็วัน
อ่
เออ
อาทิตย์
าใช่
เพราะเป่าบอกว่ามัน
เอางี้แล้วกันวันอาทิตย์แล้วกัน
วัน
อ่
วันอาทิตย์วันอา
อาทิตย์อ่ะ
า
ทิตย์ ให้คนที่เช่าจนถึงวันอาทิตย์
อืม
แจ็คเราออกรายการวันไหน
เวลา
วันเสาร์
โอเคงั้นวันอาทิตย์
วันเสาร์ เวลาด้วยค่ะจะ
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นของวันอาทิตย์
ได้ปิด เอาโอเค6 โมงเย็น
ปิด
สิ้นสุดที่ 6 โมงเย็นของวันอาทิตย์คือสิ้นสุดนี่ไม่ใช่สิ้นสุดเช่านะ
วันอาทิตย์ ค่ะ ค่ะ
คือสิ้นสุดการ
สิ้นสุดการเล่นเกม
เล่นเกม
ร่วมกิจกรรม
อ่า
คนที่เช่าผู้พิทักษ์วันนี้1องค์ต่อ1สิทธิ์
หนึ่งองค์เนี่ยหนึ่งองค์ได้หนึ่งชื่อได้หนึ่งสิทธิ์
ต่อ 1 สิทธิ์ ได้1 รายชื่อ ก็คือสมมติถ้าคุณเช่า10องค์คุณก็จะได้10 รายชื่อ
10 รายชื่อเช่า 50 องค์ 50 รายชื่อ
เราจะเอารายชื่อที่คนเช่าทั้งหมดเนี่ย มาจับในวันจันทร์
อืม
อาจารย์
ที่เราอัดรายการ
ครับ
ที่เราจะจับเนี่ยมี1รางวัล
อืม
ก็คือได้
รางวัลใหญ่
หูเขียนมือผืนนี้เลย
โห
โอ้
ได้หูเขียนมือผู้พิทักษ์ผืนนี้เลยและอันนี้เป็นผืนนำฤกษ์ด้วยนะ
ได้หูผืนนี้ผืนเดียว
ปกติอะ 50,000ไหมอาจารย์
50,000
50,000
ปกติผืนนี้นำฤกษ์นี่50,000 บาทขั้นต่ำเลย
อาจารย์แจกให้หนึ่งผืนนะครับใครแรนดอมได้
ก็คือถ้าเกิดว่า
แรนดอมเจ้าอาจารย์จับฉลาก
แรนดอมหรือจับ
เอาจับดีกว่าอาจารย์ลุ้นเลยจับ
จับดีกว่า ต่างคนต่างทำอาจารย์จับเองง่ายสุด
แต่แต่
ได้
เดี๋ยวก่อนจับก็ทุกเพจก็ลงรายชื่อของแต่ละคนเอาเอง
อืม
ได้
อ่ะโอเค
นั่นแหละแล้วก็
อาจารย์นะต่ออาจารย์ต่อ
เพื่อความสบายใจไงให้แต่ละเพจลงราย
ก็คือ
มันเขางงไหมงงไหมไม่
ชื่อ
ไม่งงก็คือใครเช่าหนึ่งองค์ได้หนึ่งรายชื่อ
งงไม่งงนะ งงไหมในไลฟ์สดใครงงไหม
ได้หนึ่งรายชื่อ
ถ้าเช่าห้าองค์ก็ได้ห้าชื่อ 10 องค์ก็10ชื่อ50องค์50ชื่อ
ได้รายชื่อ ใช่แต่จะสิ้นสุดในวันอาทิตย์
อาทิตย์ตอน6 โมงเย็น
ตอน6 โมงเย็น
จะปิดการคือเช่าได้ละทุ่มหนึ่งก็เช่าได้แต่ชื่อจะไม่มีเขียนให้แล้ว
จะปิด แต่ชื่อจะไม่มีแล้วเพราะว่าต้องเห็นใจ
ทุกคนต้องทำ
ทีมงานแอดมินในการ
แล้วก็วันจันทร์
สกรีน list รายชื่อหน่อย
อาจารย์จะมาจับแจกให้หนึ่งรางวัลนะครับรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัล
ถูกต้องค่ะ ก็ช่วงบ่ายโมงนี้แหละของวันจันทร์หน้า
ตอนไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์จะจับโชว์
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์เราจะแรนดอมด้วย ให้5รางวัล
อ่ะ
แต่ว่าไอ้5รางวัลนั้นไม่ใช่
ตกใจ
ไม่ใช่นี่แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยว
หู
ตกใจ
อาจารย์บอกอีกทีคือเอางี้สรุปง่ายๆก็คือคนที่เช่าผู้พิทักษ์เนี่ยหนึ่งองค์ต่อหนึ่งรายชื่อ
ค่ะ
อาจารย์จะจับแจกผ้ายัน
ค่ะ
คูเทพิทักษ์เขียนมือหนึ่งรางวัลส่วนวันเนี้ยทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เนี่ยเราก็จะเก็บรายชื่อไว้ วันจันทร์อาจารย์จะมาแรนดอมห้ารางวัล
แรนดอม 5รางวัล
แต่รางวัลอะไรอ่ะไปลุ้นเอง
ไปรอลุ้นวัน
อืม
มีห้ารางวัลให้นะครับ
นั้น
ไม่ธรรมดาแน่นอนล่ะ
โอเค
ก็ วันนี้นี่ เอากันให้ได้มี500องค์
อืม
มี500องค์นำฤกษ์มีแค่500องค์เท่านั้น
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ ไปสู้รบตบมือเอากันให้ได้แล้วกัน
ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะมิสเตอร์แจ็ค ยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่วันจันทร์พร้อมกับการจับรางวัล
ใช่
ผู้เขียนมือผู้พิทักษ์เหมา
จ้ะ
ครับผม
ซาน
ครับผม ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ